สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบพ้อกับบ่าวกระโดนคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ พบพ้อกันในคลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาตามเก็บข้อมูลกันต่อเนาะ ข้อมูลแนวทางของตัวเลขครับพี่น้องครับจากหลายสำนักหลายอาจารย์ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ครับพี่น้องครับ ก็สินำเอาข้อมูลแนวทางจากหลายสำนักหลายอาจารย์มาอัปเดตมาแบ่งปันพี่น้องได้รับชมในคลิปนี้คือเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับเป็น EP ที่ 8 พี่น้อง กับมีแนวทางของแอดบุตรเฮียโอมิสเตอร์บอล แนวทางของ @น้อย @โอยอาจารย์ประเสริฐครับอาจารย์เตา โอ้อาจารย์เต๋าพี่น้อง อาจารย์เต๋าอาจารย์ธนศักดิ์นุ่มตาขี้พญเสาครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับพี่น้องเนาะ มาเริ่มกันที่ข้อมูลใบแรกครับพี่น้องครับข้อมูลใบแรกในคลิปนี้ เป็นแนวทางเลขล่างของพญเสาครับ เปิดให้มา70 71 7 2 7 3 2 0 2 1 2 7 2 3ครับ2ตัวล่างเนาะ ใบนี้2ตัวบนครับ2ตัวบนนี่เพิ่นให้มา42 43 52 53 82 83 92 93ครับพี่น้องครับ ใบนี้นุ่มตาขี้พี่น้อง ขออนุญาตบ่อ่านเนาะครับเนาะ ถ้าขึ้นมากขึ้นชอบก็แคปหน้าจอนะครับเด้อเพิ่นให้วิ่งบนเก่าครับพี่น้องครับ สำหรับข้อมูลแนวทางของหนุ่มตาขี้ ใบนี้2ตัวล่างของอาจารย์ธนศักดิ์ครับ ตัวเด่นๆเน้นๆกะที่เพิ่นวงกลมสีแดงใบเนาะ กับเบิ่งใบเป็นข้อมูลครับ2ตัวล่างของอาจารย์ธนศักดิ์ และก็ชุดนี้เป็นชุด2ตัวบนครับ2ตัวบนของอาจารย์ธนศักดิ์ ขออนุญาตบ่อ่านครับกับเบิ่งใบเนาะ เพิ่นก็วงกลมสีแดงไว้ครับพี่น้องครับโตเพิ่น เด่นเพิ่นเน้นให้ ใบนี้3ตัวบนครับ3ตัวบนของอาจารย์ธนศักดิ์ ก็ตามนี้ครับ สำหรับข้อมูลแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ก็ เบิ่งไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเนาะครับเนาะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ ใบนี้2ตัวล่างครับของอาจารย์เต่า เพื่อให้เด่น8มี82 84 88ครับ ใบนี้ชุดบนพี่น้อง ชุดบนเพื่อให้เด่น5มี53 58 59 3ตัว153 158 358 359ใบนี้แนวทางของอาจารย์ประเสริฐครับ อาจารย์ประเสริฐนี่เพิ่นให้มา92 83 70 62 59 12ครับพี่น้องครับ ใบนี้แนวทางของแอดโอย แอดโอยเพิ่นว่าเลขเด่น2 6 8วิ่งรูด2กับ8ครับก็มี28 21 25 26 81 85 86โตกัน67 22ครับ สำหรับข้อมูลแนวทางของแอดโอย ใบนี้แนวทางแอดน้อยครับแอดน้อยเพิ่นให้เด่น8กับ4พี่น้อง ก็มี41 43 46 47 81 82 84 86 3โต841ครับข้อมูลแนวทางของแอดน้อย ใบนี้แนวทางของมิสเตอร์บอลครับ มิสเตอร์บอลเพิ่นให้วิ่ง7ครับพี่น้องครับ3ตัว3 6 7 6 6 7 7 6 7 3 9 7 6 9 7 7 9 7 2ตัวครับ2ตัวก็มี6 7 9 7 0 7 1 7 0 2 6 2 7 3 9 6ครับพี่น้องครับข้อมูลแนวทางของมิสเตอร์บอล ใบนี้แนวทางของเฮียโอครับ เฮียโอเพิ่นให้มา3 9 7 7 4 6ครับ เป็นชุด3ตัว2ชุดนำกัน แล้วก็2ตัวล่างครับ1 2 2 5 6 7 9 2ใบนี้แนวทางของแอดวุธครับแอดวุธนี่เพิ่นให้เด่น7ล่อง1กับ3ก็มี72 71 73 76โตกัน41 61เพิ่นเด่นเพิ่นเน้นให้72กับ73ครับพี่น้องครับข้อมูลแนวทางของแอดวุธ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อถ้ามักถ้าชอบเนาะ ครับพี่น้องครับขอบคุณข้อมูลแต่ละสำนักแต่ละจานครับ ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทาง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งสองบ่าวกระโดน ขอพี่น้องทุกท่านทุกคนโชคดีครับมันหมาน เฮงๆ นำกันทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับ พบพ้อคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ่าวกระโดนลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ